นะครับก็จัดมาให้คัดสรรมาให้กับคุณผู้ชมเนี่ยสี่คู่ด้วยกันนะฮะสำหรับศึก Eminent Air ดูจากยอดค่าผ่านประตูวันนี้ครับคุณผู้ชม โอ้แฟนมวยนี่เยอะทีเดียวครับ เขาเก็บยอดได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองร้อยยี่สิบ บาท ต่างชาติเนี่ยก็ชม แปดสิบหก คน แม่นานๆทีนะครับที่จะเห็นเวทีลุมพินี เก็บยอดได้ทะลุล้านแบบนี้นะครับ ก็หลังๆเนี่ยแฟนมวยเข้าไปชมกันน้อย อยากจะให้แฟนมวยเนี่ยเข้าไปอุดหนุนเยอะๆ จะไปพึ่งแต่ต่างชาติอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ใครที่ไม่สามารถเดินทางก็ไปชมที่เวที เรามีให้ชมทางหน้าจอ SMM TV ครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นคู่ที่ ห้า ของรายการครับ ก้องเกียรติ ท.พรานสี่สิบเก้า เจอกับทางด้านมะเฟืองน้อยต่อภาคินครับ ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะ แต่เมื่อช่วงเช้า เจ้าก้องเกียรตินะมาขาดไป ศูนย์จุดสี่ ครับ ส่วนมะเฟืองน้อยมาตรงตามพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ มาดูครับก้องเกียรติ สามฟอร์มหลัง ชนะคะแนนเพชรลูกยอดสจวิชิตแปดริ้วที่ช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ไปเดินสายที่อุบล ชนะคะแนนหนึ่งพิชิตควายทองยิม ฟอร์มล่าสุดมาสะดุดครับ มาต่อยที่ระยองนะ แพ้คะแนนหนึ่งพิชิตควายทองยิมครับ ส่วนทางด้านมะเฟืองน้อย สามฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยครับ ฟอร์มค่อนข้างจะดี ชนะคะแนนเพชรสายฟ้านายกม่อนพลทองสองไฟต์ติด ที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็ที่ลุมพินี ส่วนฟอร์มล่าสุดไปเดินสายที่จังหวัดตรังครับ เจ้ามะเฟืองน้อยก็ชนะคะแนนรุ่งเพชรเพชรเจริญมา เป็นมวยเข่านะมะเฟืองน้อยเนี่ย ส่วนก้องเกียรติฝีมือ ซ้อมอยู่ค่ายมวยทอพราน สี่สิบเก้า ครับ ดูรูปร่างช่วงชกแม่ก้องเกียรตินี้ได้เปรียบแล้วครับ กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการเป็นผู้ห้ามบนเวทีครับคู่นี้ นี่ครับรองเทิดครับพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์หัวหน้าคณะทอพราน สี่สิบเก้า ครับคืนถอดมงคลให้กับเจ้าก้องเกียรติ ซ้อมอยู่ศรีราชานะ แต่ คนพื้นเพเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่ครับ เฟืองน้อยนี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับ มาใช้สีเสื้อของตอพาคิน ก็โตโน่พาคินเลยครับ ดูครับยกที่สามเลทเปิดขึ้นมาแต่ก้องเกียรติได้เปรียบห้าต่อสี่ สองยกก็ยังเหมือนเดิมครับก้องเกียรติยังได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่ดูยกที่สาม เข้ามาตีก้องเกียรติง้างคืน ดูจังหวะวงในครับ มะเฟืองน้อยนี่เข่าอยู่แล้วครับเข่าอาชีพ สไตล์เด็กใต้รักจริงครับแบบนี้ ชอบเข้าไปกอด หยิบนำเข้าไปครับ สิงห์เหนือเสือใต้เจอกันนะฮะวันนี้ ศอกมาเออ จังหวะที่ลายแขนนี่ต้องระวังให้ดีครับ กรรมการวิสุทธ์แยกออกมา เจ้ามะเฟืองน้อยนี่เดินอยู่นะ ล็อกได้ แล้วก็ยัง ทำไม่ค่อยถนัดกันเท่าไหร่ครับ หาจังหวะวงในกันอยู่ ของแล้วตีได้มะเฟืองน้อยหนึ่งเม็ดแล้ว สองเม็ดสุดท้ายโดนกระตุกล้มลงไปครับ เป็นจังหวะที่มะเฟืองน้อยเนี่ยกำลังจะบินตีนะก้องเกียรติรอจังหวะครับ แข้งซ้าย เอาขวางหน้าไว้ ผู้ปราบผู้ซ้อมที่ทอพานสี่สิบเก้านี่ก็เยอะเลยครับ เจ้ากองภพกัมปนาท เพชรดำนะครับหลายๆคนเลย ส่วนมะเฟืองน้อยนี่ โอ้โห ดูครับตอนนี้เดินแล้วครับต้องเดินนะ ตีขวาครับ ก้องเกียรตินี่ยังอาศัยลูกโต้ ปะทะหนักๆแบบนี้ แรงปลายต้องดีนะครับพละกำลังนี่ต้องดี ถ้าโดนเสียดสีไปบ่อยๆนี่อาจจะหมดได้ถ้าใครเตรียมตัวมาไม่ดีนะครับขวางไว้ขวาง ขวางแล้วยังไง ก้องเกียรติโดนล็อกแล้วแหมยังตีได้ โอ้โหมะเฟืองน้อยตีทีนี่เสียงเฮดังนะครับ หมดยกที่สาม ถือว่ารูปเกมบนเวทีเนี่ยยังคู่ขี้ สถานการณ์เนี่ยแฟนมวยครับ ชี้ไปอนาคตครับ ดูแล้วไปทางด้านก้องเกียรติได้เปรียบสี่ช่วงตัว มาดูกันยกที่สี่ มะเฟืองน้อยเดินต่อครับ นี่ครับสาดแข้งซ้ายนำไปเอาคล้องได้ตี พยายามเข้าไปปล้ำนะ ตีขวาครับโอ้โหเริ่มตีหนักๆได้แรงขึ้นมาแล้วมะเฟืองน้อย ชวนทะเลาะวงในเลยอ่ะ ก้องเกียรติก็พยายามจะโต้เข้าไปครับ เป็นการดวลเข่าที่สนุก รูปเกมของมะเฟืองน้อยเนี่ยเป็นฝ่ายชวนทะเลาะนะเกี่ยวไม่ลง ล็อกไว้ล็อก ก้องเกียรตินี่ รัดแล้วโต้ไว้ครับ ไม่ให้มะเฟืองน้อยนี่ตีได้ถนัด เอาละครับแต่ไม่สนครับรัดเอาไว้ผมก็ตีได้ครับมะเฟืองน้อยบอก ล็อกคอได้คล้องคอได้เสียบ โอ้โหทำได้ดี จังหวะกดคอลงมาเลยครับ เดินต่อ เกียร์ถอยหลังถอดไว้ใต้แล้ว สายนำ โอ้โห มาเป็นชุดครับ มะเฟืองน้อยตีขวา จะทุ้งขวาอีกเม็ดหนึ่งพลิกโอ้โหก้องเกียรติลูกนี้ บิดทางด้านมะเฟืองน้อยลงไปแล้วตามด้วยเข่าครับ ถอยมาคุมหน่อย โอ้แต่มะเฟืองน้อยไม่สนแล้วล้มแล้วลุกไวด้วยครับ ลุกขึ้นมานี่ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียว เจ้าก้องเกียรติโดนปะทะโดนเสียดสีแบบนี้จะหมดไม่หมดครับ โอ้มะเฟืองน้อยนี่ มาเป็นชุดแล้วสองสามเม็ดเนี่ยเน้นๆเลย โอ้โห ก้องเกียรติโต้ทุกดอกเหมือนกันครับ ไม่ยอมกินฟรีครับไม่ยอมให้กินฟรี สายนำโอ้โหลูกนี้มีเตะเสียหลักหน่อย อ่าได้โต้ตลอด นี่ครับยังมีจุดเด่นอยู่ครับก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้า ถึงแม้ว่ามะเฟืองน้อยจะเดินบุกเดินทำครับแต่ได้จังหวะโต้ยังได้อยู่นะ สถานการณ์เนี่ย ก้องเกียรติยังได้เปรียบห้าต่อสองครับ สถานการณ์แบบนี้นี่ชิงดำแน่นอนครับ ภาษาสนุกเกอร์ครับชิงดำ ยกสุดท้าย มะเฟืองน้อยต้องเดินครับ เอาครับมะเฟืองน้อยเดินทำ ก้องเกียรติตั้งรับนะครับอย่าไปรับเยอะนะเครดิตมวยเดินนะครับเวทีลุมพินีเนี่ย มะเฟืองน้อยไล่แล้วครับ เอาพลาดโดนแข้งขวา เอาแล้วครับดันเข้าเชือก ก้องเกียรติโต้ไว้ โอ้แบบนี้นี่มองไม่ออกครับ มะเฟืองน้อยบอกว่ายังไม่พอครับ เอาตีขวา ก้องเกียรติมีโต้ตลอด มะเฟืองน้อยว่ายังไง เกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังไม่มี เอาแล้วเสียบซ้ายมาครับเม็ดนี้ พอเลยครับ <laughs> แม่ ทีเดียวจากเลยครับมะเฟืองน้อย มั่นใจเลยครับแต่ก้องเกียรติเองก็มั่นใจเหมือนกันครับ โอ้โหเอายังไม่พอขออีกเหรอ มะเฟืองน้อยว่าไงก้องเกียรติถีบสกัดไว้ เอาละครับจังหวะรัดเอวรัดเอว ดูครับ สองมาคืนมาโอ้โห ช่วงนี้นี่มองไม่ออกจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อาวุธเนี่ยทันกันหมดนะลองตัดสิน ในใจดูครับ ดูจากภาพแบบนี้แล้วสมควรจะออกไหนครับ ก้องเกียรติก็มั่นใจ มะเฟืองน้อยก็มั่นใจครับกรรมการวิสุทธ์รวบรวมคะแนน แล้วก็สุดท้ายโอ้โหให้เครดิตมวยเดินครับ มะเฟืองน้อยต่อภาคินครับพลิกสถานการณ์เอาชนะคะแนนก้องเกียรติทอพาสี่สิบเก้าไปแบบสุดมันเลยครับ คะแนนเนี่ยไม่เอกฉันท์นะ กรรมการหนึ่งเสียงเนี่ยให้ก้องเกียรติชนะ สี่สิบเก้า สี่สิบแปด ครับส่วนอีกสองเสียง ให้ทางด้านมะเฟืองน้อยครับชนะไป สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด มีภาคต่อไปแน่นอนคุณผู้ชมถ้าชกกันสนุกแบบนี้ครับ